ต่อไปก็จะเป็นการต่อเจ้า Sonoff นะครับ เพื่อใช้งาน ก็จะมีด้านที่เป็น Input นะครับ ด้านที่เป็น Output นะครับ โดยที่เราสามารถต่อ line neutral ออกมาใช้งานได้เลย วิธีการต่อนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นปลั๊กนะครับ ตัวผู้ แล้วก็เป็นปลั๊กตัวเมียเพื่อเสียบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งาน หรือเราอาจจะต่อตรงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีความชำนาญ ทีนี้มาดูการต่อใช้งานนะครับ เราก็คลายน็อตก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงปากแบนนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ คลายออกมาก่อน ต่อจากนั้นนะครับ เราก็เอา line กับ neutral นะครับแล้วแต่เรา mark สีนะครับ เสียบเข้าไป บอกสายให้มีขนาด พอเหมาะนะครับ เพราะว่า ร่องเนี่ยมันจะ ไม่ลึกมากนะครับ พอเราใส่ลงไปเราก็ขันนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ นี่ครับด้าน Input นะครับ ด้านที่เป็นปลั๊กไฟก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปด้านที่เป็น Output นะครับ เดี๋ยวผมสลับนะครับ เพราะว่ามันจะได้ต่อง่าย โอเค เราก็ต้องคลายน็อตนะครับ ให้มันหลวมก่อน พอได้นะครับ เราก็ บิดสายนิดนึงนะครับ ให้มันเล็กๆ เพื่อที่ว่าจะสอดใส่เข้าไปง่ายๆนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็ดูลาย neutral ที่เรา mark สีไว้นะครับ ให้เข้าไปเหมือนกัน ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปได้แล้วเราก็ยัด นะครับ อัดให้แน่นๆ แล้วก็ขัน พอตึงมือนะครับ อ้าวตึงแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็เอาฝาปิดนะครับ ขันน็อตได้เลยนะครับ แต่ นะครับ ขันน็อตได้เลยนะครับ แต่ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะยังไม่ขันก่อนนะ ผมจะเอามา ตั้งค่านะครับ ให้ทุกท่านดูก่อน ครับ การต่อใช้งานนะครับ ก็เมื่อเราต่อวงจรครบแล้วนะครับ Input นะครับ Output นะครับ มี line มี neutral แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ เราสามารถทำงานในโหมดออฟไลน์ก็ได้นะครับ โดยที่ว่าไม่ได้ตั้งค่า หรือสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามีไฟกระพริบนะครับ สถานะจะ on จะ off เนี่ยเรากดตรงนี้ได้นะครับ ดังแก๊ก เป็น on เป็น off ได้นะครับ นี่ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อหลอดเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ไฟ 220 โวลต์นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เราจะเห็นว่าไฟดับอยู่นะครับ ไฟไม่ติดนะครับ ตอนนี้ ไฟยังไม่ติดแต่ เห็นไหมครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ปิดนะครับ เปิดนะครับ ปิดนะครับ อันนี้คือในโหมดที่เราควบคุมเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ในโหมดที่เป็นใช้กับมือถือหรือออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปต่อไป ต่อไปนะครับจะเป็นการติดตั้ง EWELink นะครับ ซึ่งเป็นแอปในการควบคุมเจ้า Sonoff เราก็ไป นะครับ เปิดแอปนะครับ Play Store ขึ้นมาแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ EWELink ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกได้เลยนะครับ กดได้เลยโอเค ก็ติดตั้งนะครับ ใน iOS ก็ได้นะครับ ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอตั้งไว้บนโต๊ะ วางไว้บนโต๊ะดีกว่านะครับ แล้วก็ซูมไปใกล้ๆนะครับ กดเปิดนะครับ จิ้มเปิด ต่อจากนั้นนะครับ ก็คลิกปุ่ม กดปุ่ม next นะครับ Enter EWELink นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่มี การลงทะเบียนนะครับ เราก็ต้องลงทะเบียนก่อน permission นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จะไม่อนุญาตก็ได้นะครับ รู้สึกว่า ปฏิเสธนะครับ เรื่องการโทร ต่อจากนั้นนะครับ คลิกปุ่ม Register นะครับ ลงทะเบียนก่อน Send code นะครับ เพื่อที่จะให้เขาส่งโค้ดมาที่มือถือของเรานะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ว่ามีข้อความมาหรือยัง มาข้อความมาแล้วนะครับ ของผมมา 7433 นะครับ เราก็แค่ next นะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรไปอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ที่มันผ่านมาให้หน้านี้ก็เพราะว่าเราส่งโค้ดอะไรถูกต้องนะครับ เราก็ใส่ password ไปนะครับ ล็อกอินเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็ สามารถที่จะ ติดตั้งแอปได้แล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ทีนี้นะครับ การที่เราจะใส่อุปกรณ์เข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็สามารถใส่ได้หลายตัวนะครับ ประมาณ 8 ตัวนะ เสียบปลั๊กนะครับ เราสังเกตนะครับ สถานะไฟที่กระพริบนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง มีการ โอเคนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเชื่อมต่อกับเจ้า Wi-Fi นะครับ ที่เราต้องการที่จะให้เจ้า Sonoff เนี่ยไปเชื่อมต่อก่อนนะครับ โดยที่เราไปเลือกสัญญาณ Wi-Fi ผมจะใช้ at home AP ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อก่อนเบื้องต้นนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเชื่อมต่อนะครับ เราก็ไปตั้งค่ากันเลยดีกว่า เราก็ไปเปิดโปรแกรมแอปนะครับเพิ่มอุปกรณ์นะครับ จิ้มนะครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับ next นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะแสดงสัญญาณaccess point นะครับ SSID ของ access point ที่เราเชื่อมต่ออยู่ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็กำหนด password นะครับ ลงไปในช่องนี้เนี่ยของผมกำหนดแล้วนะครับ ต่อจากนั้นกดปุ่ม next นะครับ next ในระหว่างนี้นะครับ เราต้องไปเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ที่ชื่อว่า itead นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เราต้องจิ้มไอ้ตัวนี้นะครับ กดค้างไว้ จนไฟกระพริบนะครับ กระพริบนะครับประเดี๋ยวเจ้าตัว Sonoff นะครับ ก็จะปล่อย SSID ออกมาที่ชื่อว่า itead นะครับ มาแล้วนะครับ เราก็จิ้มนะครับ เชื่อมต่อกับเจ้า itead นะครับ เชื่อมต่อนะครับ ต่อจากนั้นเมื่อเราจิ้มแล้วเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อนะครับ เราก็ ไปที่ EWELink ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะทำการบันทึกข้อมูลลงไปในเจ้า Sonoff ตัวนี้นะครับ ทั้งชื่อ SSID ของ Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อและ Password นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ มันก็จะสลับจากเจ้าตัวนี้ไปเป็น Access Point ที่ ของที่บ้านนะครับ อัตโนมัตินะครับ เพื่อที่จะว่าจะลงทะเบียนเจ้าอุปกรณ์นี้ในระบบ จิ้มไม่ทำงานนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันอาจจะใช้ชื่อเดิมอยู่ แต่ว่าเราก็สามารถใช้งานได้แล้วตอนนี้ รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ เนี่ยนะครับ เมื่อมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เจ้า Sonoff ก็จะออกสู่อินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ พอออกได้แล้วเนี่ย เราจะเห็นสถานะของไฟนะครับ ไฟก็จะติดค้างนะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บ เจ้า Sonoff เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตกับ Access Point ได้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะติดค้างอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้นะครับ หลอดไฟเราอยู่ในสถานะ off อยู่เราก็ จิ้มอุปกรณ์ได้เลยครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จะตั้งชื่อใหม่ก็ได้ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มันตั้งแล้วพลาด เดี๋ยว สมมติว่าผมใส่ง่ายๆแบบนี้นะ โอเค โอเคนะ มันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับ เช็คได้นะครับว่า ไอ แอปที่อยู่ในไอเฟิร์มแวร์ครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าเนี่ยก็เช็คได้ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราลองเปิดปิดดูนะครับทีนี้ อย่างนี้กว่าเปิดก็กด โอเคนะครับ on off นะครับ โอเค มันอาจจะหน่วงบ้างนะครับ แต่ว่าเราก็ดูสถานะได้เพราะว่ามันอัตโนมัตินะครับ สมมติผมเปลี่ยนไปเป็นการเชื่อมต่อ ผ่าน 3G นะครับ หรือ 4G ก็แล้วแต่ รอสักครู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมผ่าน 4G นะครับ เราอยู่ที่ไหนเราก็เปิดปิดได้ เราดูสถานะได้นะครับ นี่คือลักษณะผ่าน 4G ครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ เราสามารถ เพิ่มเกี่ยวกับเวลาในการเปิดปิดได้นะครับเนี่ยครับ ก็สามารถตั้งค่าเล่นเองได้เลยนะครับ ไม่ยาก โอเค สั่ง นับเวลาถอยหลังให้เปิดหรือปิดได้นะครับ โอเค มีหลาย option นะครับ ก็ดีนะครับ สามารถสะดวกได้สะดวกนะครับกับทุกๆท่านนะครับ หลังจากเราตั้งค่าเสร็จนะครับ เหมือนว่าเราปิดโปรแกรมไปแล้ว ปิดแอปไปแล้ว เราสามารถเปิดแอปขึ้นมาได้นะครับ มาใหม่แล้วก็อุปกรณ์ก็จะอยู่ในแอปแล้ว เพราะเราตั้งค่าไปแล้วนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้อยู่ในสถานะ off นะครับ เราสั่งเปิดเสีย อุปกรณ์ก็จะเปิดนะครับ สมมติว่าเราปิดแอปไปเลย อุปกรณ์ก็จะอยู่ในสถานะเปิดนะครับ อยู่ตลอด เราไปเปิดแอปขึ้นมาใหม่ เราไปอยู่ที่อื่นสมมตินะครับ ไปอยู่ต่างจังหวัด ไปธุระที่อื่นนะครับ สถานะก็จะบอกว่า อุปกรณ์ของเราเนี่ยกำลัง on อยู่ตอนนี้นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ เห็นไหมครับ สมมุติเราจะเปิดอีกก็เปิดได้ โอเคนะครับ ได้หลายรูปแบบนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าอัตโนมัตินะครับ ให้ timer ทำงานอัตโนมัตินะครับ เราก็ กดเพิ่มนะครับ เวลาที่เราต้องการ เดี๋ยว 11 นะครับ นาฬิกา ของวันที่ 31 นะครับ ก็จะให้ on อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ใส่ไปอีกอันหนึ่งนะครับ ว่า 11 นาฬิกา 1 นาทีเนี่ย ให้มัน off นะครับ อัตโนมัติ เสร็จแล้วนะครับ 2 อย่าง on กับ off เราลองรอเวลานะครับ ว่ามันจะทำงานอัตโนมัติไหม นะครับ เวลาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลาในเซิร์ฟเวอร์ของเขากับ ของเราเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้นะครับ รอเวลา นะครับ ว่ามันสามารถทำงานอัตโนมัติได้ไหม นะครับ ถึงเวลาเนี่ยมันก็จะทำงานนะครับ เวลาของเขาจะเร็วกว่าของเราอยู่นิดนึงนะครับ นะครับ มือถือผมอาจจะไม่ได้ซิงค์เวลาด้วยนะครับ บางครั้ง ก็รอนะครับ อีก1 นาทีนะครับ ดูซิว่ามันจะทำงานไหมนะครับ นะครับพอถึงเวลามันก็อัตโนมัตินะครับปิดแล้วตอนนี้ โอเคนะครับนี่ก็คือลักษณะของการตั้งเวลา ในการให้อุปกรณ์ทำงานนะครับ ซึ่งการที่อุปกรณ์ทำงานเนี่ยมันก็ อาจจะตั้งเป็น repeat นะครับก็คือวนซ้ำว่าทุกวันที่เท่าไหร่ทำอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเราลองหัดเล่นดูนะครับ โอเคผมก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ